อยู่ที่ว่ามันลงทุนระดับไหนแล้วมันถึงจะ worth สำหรับการลงทุนด้วยนะครับหนึ่งล้านล้านบาทนี่เต็ม capacity ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจหรอกว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่หยุดแค่หนึ่งล้านล้านบาทโดยเพราะการก่อสร้างยังไงก็บานปลายนะเอ่อตัวเลขเฉลี่ยเนี่ยมีเรือผ่านช่องแคบมะละกาปีปีหนึ่งประมาณ เก้าหมื่นสี่พัน ลำนะครับก็โครงการแลนด์บริดจ์ก็เกิดมาช่วงประมาณทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับน่าจะลด cost การขนส่งได้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดระยะเวลาการขนส่งได้ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยมาเลเซียก็คิดว่าจะขยายคงจะทำโครงการขยายท่าเรืออันนี้ให้มันมี capacity เพิ่มขึ้นนะครับปัจจุบันเนี่ยมันรับได้ สิบสี่ ล้าน ที ยู ให้ได้สัก ยี่สิบเจ็ด ล้าน ที ยู โครงการของมาเลเซียเนี่ยลงทุน สามแสนล้าน แล้วก็ทำอะไรเขาก็แค่ขยาย capacity ของมันง่ายกว่าของโครงการแลนด์บริดจ์เยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่ว่ามาเลเซียจะทำได้สำเร็จเสร็จก่อน
ค่ะขอบคุณคุณสุภลักษณ์มากเลยค่ะเดี๋ยวนามิจะขอถามในมุมมองของมาเลเซียกับโครงการ Land Bridge เพิ่มสักเล็กน้อยค่ะคุณสุภลักษณ์ล่าสุดจากสำนักข่าวของ Bloomberg นะคะมีการรายงานว่าตัวของมาเลเซียเนี่ยกำลังจะลงทุนเพิ่มประมาณ สามแสนล้านบาทเพื่อขยายท่าเรือกลังมองยุทธศาสตร์ของมาเลเซียต่อจากนี้ยังไงบ้างคะคุณสุภลักษณ์
อันนี้เป็นตามจริงเป็นแผนเดิมของมาเลเซียแล้วนะครับก่อนที่ไทยจะพูดเรื่อง Land Bridge อันนี้อันนี้มีความเกี่ยวข้องกันนะครับโครงการ Land Bridge โครงการขยาย capacity ท่าเรือที่พอร์ตกลางของของมาเลเซียแล้วก็การปรับปรุงท่าเรือที่สิงคโปร์นะครับเอ่อเรื่องนี้ต้องเล่าย้อนหลังนิดนึงว่าว่าสามชาติเนี่ย เอ่อมองพื้นที่เส้นทางการเดินเรือบริเวณช่องแคบมะละกาเนี่ยแตกต่างกันนะครับนะที่ไทยเนี่ยคิดว่า
ค่ะ
เนื่องจากช่องแคบมะละกาเนี่ยเป็นเส้นทางการเดินเรือที่ถือว่า หนาแน่นชุกชุมที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะครับ ตัวเลขเฉลี่ยเนี่ยมีเรือผ่านช่องแคบมะละกาปีปีหนึ่งประมาณ เก้าหมื่นสี่พัน ลำนะครับมีคาร์โก้จำนวนมากผ่านอยู่ ผ่านไปในทางเส้นทางนั้นและทีนี้ บริเวณนั้นเนี่ยก็มีปัญหาเนื่องจากว่ามันมันเดินทางไม่สะดวกแล้วมันก็ต้องอ้อมเข้าไปช่องแคบ ช่องแคบเนี่ยเมื่อก่อนนะครับจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องโจรสลัดเรื่องอะไรด้วยเพราะฉะนั้นคนก็ต้องคิดว่ามันไม่ปลอดภัยนะครับแต่ว่าเรื่องโจรสลัดปัจจุบันก็ไม่มีประเด็นแล้วล่ะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เรื่อยมาเนี่ยยังไม่มีรายงานการโจมตีของของโจรสลัดในช่องแคบมะละกาอีกเลยแต่อะไรก็ตามก็ก็เป็นภัยคุกคามสำหรับการพาณิชย์นาวีอยู่อยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้น ไทยมาเลเซียและสิงคโปร์เนี่ยคิดอยู่เหมือนกันว่าจะทำอย่างไรให้ ให้ให้สามารถใช้ เอ่อเส้นทางอันเนี้ยแล้วก็จำนวนปริมาณเรือขนาดเนี้ยมาเป็นประโยชน์กับตัวเองให้ได้มากที่สุด ประเทศไทยมีโครงการมานานแล้วนะครับหลาย generation แล้วไม่สามารถทำได้ ก็โครงการขุดคอคอดกลับนะครับเพื่อที่จะลัด เส้นทางเนี้ยไปออกจากมหาสมุทรแปซิฟิกเอ่อออกมหาสมุทรอินเดียพูดสั้นๆง่ายๆก็คือเชื่อมระหว่าง ทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยนะครับเพราะฉะนั้นให้ให้เส้นทางกันเรือไม่ต้องไม่ต้องเข้าช่องแคบมะละกาไม่ต้องไปจอดสิงคโปร์แล้วอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ไทยไทยอยากจะทำนะครับแต่ก็ทำไม่ได้และไม่กล้าทำเพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาเรื่องความมั่นคงเรื่องทำให้ดินแดนของเราซึ่งเราเชื่อกันว่ามันเป็นหนึ่งเดียวแบ่งแยกไม่ได้เนี่ยมันจะต้องถูกแบ่งแยกเพราะมีการขุดคลองนะครับ แต่ว่าเมื่อทำอย่างนั้นไม่ได้ไทยก็เลยคิดว่ามีวิธีทางเลือกอื่นไหมที่จะทำให้ให้การขนส่งสินค้าเนี่ย มีทางลัดนะครับก็โครงการแลนด์บริดจ์ก็เกิดมาช่วงประมาณทศวรรษหนึ่งเก้าแปดศูนย์นะครับพูดกันยุคแรกๆสมัยสมัยรัฐบาลพลเอกชาติชาย นะครับก็คิดว่า ไอเดียก็คือ จะให้มีเรือทำท่าเรือสองท่านะครับคือที่ระนองและก็ชุมพรคือทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็มีเส้นทางคมนาคมอาจจะเป็นทางรางหรือทางรถยนต์ก็ได้เส้นทางตรงนั้นมันยาวประมาณเก้าสิบกิโลเมตรเกือบร้อยกิโลนะครับ ก็ไอเดียก็คือเรือมาจอดที่ที่ระนองก็ยกตู้คอนเทนเนอร์ลงแล้วก็ขนไปอีกเก้าสิบกิโลเกือบร้อยกิโลแล้วก็ยกลงเรืออีกครั้งหนึ่งแล้วก็ออกที่ที่ที่ชุมพรนะครับอันก็จะทำให้การการย่นระยะทางเนี่ยสามารถทำได้ ท่านนายกให้ข้อมูลว่าน่าจะลด cost การขนส่งได้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดระยะเวลาการขนส่งได้ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับอ่ะโอเคเราพักเรื่องนี้ไปก่อนทีนี้มาเลเซียก็ก็รู้และเขามี มีท่าเรืออยู่แล้วนะครับในช่องแคบมะละกาคือ port กลางเนี่ยมันก็เป็นท่าเรือที่ที่ที่มีขนาดใหญ่พอสมควร เมื่อปี สองพันสิบเจ็ดเนี่ยมาเลเซียก็คิดว่าจะขยายคงจะทำโครงการขยายท่าเรืออันนี้ให้มันมี capacity เพิ่มขึ้นนะครับปัจจุบันนี้มันรับได้ สิบสี่ ล้าน ที ยู นะครับ ให้ได้สัก ยี่สิบเจ็ด ล้าน ที ยู ซึ่งก็มากขึ้นประมาณเกือบเท่าตัวใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้เรือก็สามารถสามารถ facilitate การการการขนส่งบริเวณในช่องแคบมะละกาได้ดีขึ้นแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วกลับพบว่าตัวเลขของสินค้าที่เข้ามาที่พอร์ตกลางเนี่ยมันลดลง อาจจะลดลงครั้งอย่างมีนัยสำคัญก็คือช่วงเกิดโควิดใช่ไหมครับหลังจากนั้นเนี่ยมาเลเซียก็เลยก็เลย delay โครงการนี้มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันเมื่อเมื่อรัฐบาลใหม่ของไทยพูดเรื่องแลนด์บริดจ์มาเลเซียก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีแหละที่จะต้องแข่งขันกันแล้วล่ะว่าทุกคนก็จะจะแย่งกันว่าจะใช้ ประโยชน์จากการจากจากเรือ เก้าหมื่น ลำกว่า เก้าหมื่น กว่าลำที่ผ่านบริเวณนี้ได้อย่างไรไทยก็อยากจะแย่ง เก้าหมื่น ลำนั้นให้มาขึ้นที่ port ของไทยใช่ไหมครับแล้วก็ไปออกทางด้านตะวันออกได้มาเลเซียก็อยากจะอำนวยความสะดวกให้เรือที่จอดเพราะยังไงก็ต้องผ่านบริเวณนั้นตราบเท่าที่โครงการแลนด์บริดจ์ของไทยยังไม่เกิดโครงการของมาเลเซียเนี่ยลงทุน สามแสนล้านแล้วเขาทำอะไรเขาเขาก็แค่ขยาย capacity ของมันง่ายกว่าของโครงการแลนด์บริดจ์เยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่ว่ามาเลเซียจะทำได้สำเร็จเสร็จก่อนทีนี้สิงคโปร์ซึ่งเป็นเป็นเจ้าวงการอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้ให้เอ่อต้องเสียลูกค้าพูดตรงไปตรงมาก็คือว่าแล้วมาเลเซียกับสิงคโปร์ก็ก็คือทั้งแข่งกันและถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ เอ่อสิงคโปร์ก็ต้องอาศัยมาเลเซียมากในหลายเรื่องมาเลเซียก็ต้องอาศัยสิงคโปร์มากในหลายเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นทั้งสองคนก็สองประเทศนี้ก็ก็แข่งกันอยู่ในทีแต่ว่า ทั้งสองประเทศนี้ยังคิดว่าเขาจะต้องปรับปรุงท่าเรือให้มันมีประสิทธิภาพสูงขึ้นเพื่อที่จะแข่งกับแลนด์บริดจ์ได้ด้วยนะครับ เอ่อผมอยากจะเปรียบเทียบให้ดูนิดนึงนะครับว่า ปัญหาของของของโครงการแบบนี้ที่แข่งขันกันเนี่ยผมเกรงว่าไทย ลงทุนหนึ่งล้านล้านบาทมาเลเซียลงทุนสามแสนล้านบาทเนี่ยมันจะ work สำหรับการลงทุนขนาดใดนะครับประเด็นของของท่าเรือมาเลเซียก็คือว่าเรือน่ะผ่านทางนั้นเยอะก็จริงอยู่แต่ว่า facility ของมาเลเซียที่อยู่ที่ port กลางเนี่ยมันก็ไม่ดีเท่าเมื่อเทียบกับสิงคโปร์ถ้าเราคิดคำนวณว่าเรือยังไงก็ต้องผ่านตรงนั้นแล้วนะครับ ถ้าหากจะต้องจอดที่ port กลางแปลว่าจะต้องขนของขึ้นมาเลเซียถูกไหมครับเขาถึงจะจอดทีนี้ประเด็นก็คือว่ามาเลเซียอาจจะไม่ได้มี import เยอะก็ตามแล้วก็ไม่สามารถกระจายสินค้าเข้ามาในมาเล Peninsula ก็คือรวมทั้งภาคใต้ของไทย มากสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเพราะว่ามันก็ติดบริเวณชายแดนไทย มาเลเซียมันก็เป็นคนละประเทศเพราะฉะนั้นสินค้ามามันก็จะต้องกลายเป็นสินค้า import จากนั้นแล้วก็ต้องขนส่งมานะครับไทยก็ import สินค้าแต่ว่าเราก็มีท่าเรือแหลมฉบังขนาดใหญ่เวลาเราผ่านสินค้ามันมักก็จะเข้าที่ที่แหลมฉบังมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าของ port กลางก็เลยมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ช่องแคบมะละกานี่มีท่าเรือเยอะนะครับไม่ได้มีเฉพาะที่สิงคโปร์นะครับท่าเรือเล็กๆน้อยๆเฟอร์รี่หรืออะไรก็ต่างแล้วก็ terminal เนี่ยเท่าที่นับกันได้เนี่ยมีสี่สิบกว่าแห่งเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แย่งลูกค้ากันแล้วโดยโดยสภาพใหญ่บ้างเล็กบ้างแล้วแล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้น เอ่อของมาเลเซียก็ถ้าลงทุนขนาดนั้นเขาถึงเขาถึงลังเลอยู่ตลอดเวลาปัจจุบันนี้คือต้องต้องหาหาผู้ลงทุนจากจากต่างประเทศมากขึ้นเพราะว่าเงินภายในประเทศอาจจะไม่ไม่ไม่ worth ที่จะลงทุนก็ได้นะครับในส่วนของของมาเลเซียทีนี้ส่วนของไทยเนี่ยผมคิดว่ามันมันก็จะเอ่อ prospect ในแง่ทางทาง logic เนี่ยฟังดูดีมากและที่คุณสามารถย่นระยะเวลาการขนส่งได้ cost ก็จะลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเกิดการจ้างงานหลายแสนตำแหน่งเนี่ยแต่มาดูในแง่วิธีปฏิบัติจริงๆแล้วต้องนึกภาพนะครับว่าถ้าเรือมาเสร็จแล้วจอดที่ท่าเรือที่ระนองขนปูตู้คอนเทนเนอร์สมมุติว่าจะไปญี่ปุ่น ขนตู้คอนเทนเนอร์ขึ้น แล้วก็เอาใส่รถสิบล้อสิบแปดล้อหรืออะไรก็ตามรถไฟก็ได้ แล้วก็ลากมาที่ท่าเรือชุมพรแล้วก็จะโหลดอีกครั้งหนึ่งคือ double handling cargo เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าไม่เกิดต้นทุนนะครับมันก็ต้องจ้างโหลดขึ้นโหลดลงใช่ไหมรวมทั้งการขนส่งจากจากนั่นเกือบร้อยกิโลมันก็ใช้เวลาผมคิดว่ามันก็ใช้เวลาวิ่งเกือบวันอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็โหลดของก็วันหนึ่งแล้วก็ขนส่งก็อีกครึ่งวันแล้วก็ไปโหลดอีกรอบนึงก็อีกสักวันมันก็อาจจะเสียไปสองวันแล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่นับว่าค่ายกขึ้นและค่ายกลงมันก็เกิดความไม่สะดวกนะครับว่าว่าแล้วก็ยังไม่นับว่า มันปัญหาระหว่างไก่กับไข่นะครับว่าเรือไม่เข้า เรืออาจจะไม่เข้าที่ท่าเรือระนองก็ได้เพราะว่าไม่มีสินค้าจะลง แล้วก็เรือถ้าเกิดมาแล้วเขาโหลดของลงแล้วของที่ ที่เหลือแล้วเรือจะต้องตีเรือเปล่ากลับไปหรือยังไงหรือเขาจะไปไหนต่ออันนี้ในทางโลจิสติกก็ต้องคิดมากนะครับว่าต้นทุนของเรือเวลาออกเรือแล้ววิ่งมาอยู่นั้นเนี่ย จะขนตู้มาส่งแล้วเพื่อจะต้องมีเรือมาจอดอีกฝั่งนึงใช่ไหมครับทางฝั่งท่าเรือชุมพรแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีเรือเข้าท่าเรือชุมพรล่ะของที่มาก็จะไม่ค้างอยู่ที่นั่นเหรอเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นว่าเพราะแทนที่จะไป สองสาม วันแล้วต้องรอเลยอีก สองสาม วันเพราะฉะนั้นส่วนต่างระหว่าง สองสาม วันเนี่ยที่คิดว่าเป็นเนี่ยในทางความเป็นจริงเนี่ย มันไม่ได้เป็นความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญเช่นถ้าถ้าสักอาทิตย์หนึ่งนะอาจจะ work นะครับว่าโอเคถ้าเรือต้องเข้าช่องแคบมะละกาอาทิตย์หนึ่งถึงจะถึงที่ที่ท่าเรือสิงคโปร์เนี่ยมันก็อาจจะ work ที่จะที่จะขนของขึ้นแล้วก็โหลดลงรถแล้วก็ขนขึ้นอีกรอบหนึ่งอันนี้เป็นเป็นในแง่วิธีปฏิบัตินะครับผมยังไม่เห็นรายงานการศึกษาที่มันมัน พูดถึงต้นทุนอันนี้และความไม่สะดวกอันนี้สักเท่าไหร่เราพูดในแง่ prospect ที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมความแล้วก็ก็ปัญหาของการพัฒนาท่าเรือและแลนด์บริดจ์ของของทางด้าน เอ่อมาลายูเพนินซูล่าเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคสำคัญจึงทำให้สิงคโปร์ยังคงยังคง attractive และยังคง competitive อยู่ครับ
ค่ะ เป็นมุมมองภาพรวมที่เห็นภาพได้ชัดเจนมากเลยค่ะคุณสุภลักษณ์ แล้วถ้าสมมุติว่าการลงทุนนี้นะคะในฝั่งของมาเลเซียเนี่ยมันจะยิ่งทำให้โครงการของแลนด์บริดจ์ของไทยเนี่ยดูดูเสี่ยงมากขึ้นไหมคะในมุมมองของคุณสุภลักษณ์
เสี่ยงครับเสี่ยงแน่เพราะว่าอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ก็คือว่า สิ่งที่มาเลเซียทำเนี่ยมันจะง่ายกว่าสิ่งที่ไทยทำนะครับแล้วก็ถ้าเขาขยาย capacity ได้แล้วเขา proof ได้ว่าเรือระหว่างที่จอดที่ port กลางหรือจอดที่ port ที่สิงคโปร์แล้วจอดที่นี่ดีกว่าเนี่ย ก็ก็อาจจะเลือกจอดที่นี่นะครับแต่สิงคโปร์เขาก็มีคือไม่ใช่เรือจอดแล้วมันจอดอย่างเดียวนะครับเพราะว่าสิงคโปร์มีมี facilities อย่างอื่นแล้วก็มีเป็น hub ทางธุรกิจนะครับทุกเรื่องอยู่ที่สิงคโปร์นะครับมันมันเพราะฉะนั้นสิ่งที่มาเลเซียจะต้องทำเพิ่มขึ้นก็คืออาจจะต้องทำให้ facility ทำการทำทำธุรกิจและโลจิสติกในมาเลเซียเนี่ยมันมันสอดคล้องด้วยเพราะงั้นก็จะได้เฉพาะ ได้เฉพาะว่า cargo ที่เป็น Import ของมาเลเซีย ซึ่งไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ปัจจุบันนี้ก็รับได้อยู่แล้ว จริงๆแล้ว capacity สิบสี่ ล้าน ที อี ยู เนี่ยก็ยังไม่เต็มนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยมาเลเซียขนเข้าที่นั่นเนี่ย สิบสาม ล้าน เพราะฉะนั้นก็ยังมีส่วนต่างอีกตั้งล้านหนึ่ง ถ้าจะขยายเป็น ยี่สิบเจ็ด ล้านมันจะมันก็จะล้างนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าเปรียบเทียบว่าสิ่งกับสิ่งที่ไทยจะทำเนี่ยของมาเลเซียทำได้ง่ายกว่าและคล่องกว่า แล้วก็ใช้เงินลงทุนน้อยกว่า แล้วก็มี prospect อยู่ เพราะว่ายังไงเรือก็ผ่านแถวนั้นอยู่แล้วนะครับ เพราะจะหาอย่างอื่นที่จูงใจที่มาเลเซียต้องการคือคือแบ่งเค้กจากจากสิงคโปร์บ้างเท่านั้นเองครับ
ค่ะ ในส่วนของมาเลเซียเนี่ยมีการ <clears throat> ลงทุนเพิ่ม สามแสนล้านบาท แต่ของไทยเนี่ยคือลงทุนถึง หนึ่ง ล้านล้านบาท เท่ากับว่าในมุมมองของคุณสุภลักษณ์อะค่ะ รัฐบาลไทยเนี่ยควรจะปรับเปลี่ยนนโยบาย หรือว่าปรับเปลี่ยนโครงการแลนด์บริดจ์ให้ลงทุนน้อยลงกว่าเดิมเป็นไปได้ไหมคะ
เอ่อเป็นไปได้ฮะ แต่ว่ามันก็อยู่ขึ้นที่ว่ามันลงทุนระดับไหนแล้วมันถึงจะ worth สำหรับการลงทุนด้วยนะครับ หนึ่งล้านล้านบาทนี่เต็ม capacity ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจหรอกว่าถึงเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่หยุดแค่หนึ่งล้านล้านบาท ปกติแล้วลงทุนแบบนี้มันมักจะบานปลายทั้งสิ้นนะครับตั้งแต่ค่าก่อสร้างค่าเงินเอ่ออะไรต่างๆนานาโดยเฉพาะการก่อสร้างยังไงก็บานปลายนะครับแล้วรวมทั้งสิ่งที่ไม่คาดหมายคือเรื่องเวลาเราไม่สามารถที่จะทำได้ปัจจุบันเนี่ยที่พูดว่ามีคนสนใจเยอะๆเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมีคนสนใจและลงทุนจริงๆ สนใจอาจจะสนใจนะครับในทาง logic เนี่ยมันดูมันฟังดูดีมากนะครับสำหรับแต่ว่าสำหรับผู้ลงทุนถ้าเกิดถ้าเราทำท่าเรือแล้วไม่มีเรือเข้าไม่มีสินค้าเข้ามันก็จะขาดทุนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็คงจะต้องศึกษา feasibility study ก็คงจะต้องต้องเคลียร์มากกว่านี้นะครับถึงที่สุดแล้วมันอาจจะไม่ใช่ไซส์นี้ก็ได้นะครับถึงที่สุดแล้วเมื่อศึกษาก็ดูจริงๆเช่นเรือไม่ได้เข้ามากขนาดนั้นไซส์มันก็อาจจะลดลงหรือถ้าหากเราจะทำไว้เผื่อในอนาคตข้างหน้าก็ต้องไม่ก็ต้องไม่ลืมด้วยว่าสิงคโปร์ก็ไม่ได้หยุดมาเลเซียก็ไม่ได้หยุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ทำเราก็ทำมันก็อาจจะต้องมองไปในอนาคตซึ่งไกลว่าถึงที่สุดแล้วคุ้มที่จะทำไหมอันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่ผมไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์นะก็ไม่สามารถให้ข้อข้อมูลอันนี้ได้อย่างชัดเจนว่าที่สุดมันมัน worth สำหรับการลงทุนหรือไม่ worth สำหรับการลงทุนแค่ไหนครับ